สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการแยกตัวประกอบของจำนวนนับค่ะ แน่นอนนะคะว่าการแยกตัวประกอบของจำนวนนับ และการหาตัวประกอบของจำนวนนับไม่เหมือนกันนะคะนักเรียน อันดับแรกเรามาดูความหมายของการแยกตัวประกอบของจำนวนนับกันก่อนนะคะ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ เป็นการเขียนจำนวนนับให้อยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีคำว่าตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ ตัวประกอบเฉพาะนะคะก็คือ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ มาอีกแล้วนะคะคำว่าจำนวนเฉพาะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่าจำนวนเฉพาะ คืออะไร เราไปทบทวนกันค่ะ จำนวนเฉพาะนะคะก็คือจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง2ตัว คือ1และจำนวนนับนั้นนะคะ นักเรียนคะจำนวนนับตั้งแต่1ถึง10นักเรียนจำกันได้ไหมว่ามีจำนวนเฉพาะกี่จำนวนอะไรบ้าง นะคะ1เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะนักเรียน1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะว่า1มีตัวประกอบเพียงตัวเดียวก็คือ1นะคะ 2มีตัวประกอบ2ตัว หรือมีตัวที่หาร2ลงตัว2ตัวคือ1และ2เพราะฉะนั้น2เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ 3ก็มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และ3ดังนั้น3ก็เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ4เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะนักเรียน ตัวประกอบของ4ก็จะประกอบไปด้วย1 2และ4เพราะฉะนั้น4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ5มีตัวประกอบ2ตัวคือ1และ5เพราะฉะนั้น5ก็เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ และอีกตัวหนึ่งคือ7นะคะ7ก็มีตัวประกอบ2ตัวคือ1และ7เพราะฉะนั้น7ก็เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ หลายคนถามคุณครูว่าคุณครูแล้ว9เป็นจำนวนเฉพาะไหม9มีตัวประกอบก็คือ1 3และ9เพราะฉะนั้น9ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะนักเรียน จำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง10มีอยู่4จำนวนก็คือ2 3 5และ7นักเรียนจำตัวเลขเหล่านี้ไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าเราจะนำตัวเลขเหล่านี้ไปใช้ในการแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะคะ ที่คุณครูสรุปมาให้นักเรียนนะคะ แต่จำนวนที่นักเรียนจะนำไปใช้จริงๆนะคะ ไม่น่าจะเกิน 20 นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระหว่าง2ถึง1ถึง10 นะคะ ก็คือ 2 3 5 7 ตัวเลขเหล่านี้นะคะ เราจะใช้กันบ่อยนะคะ มาดูการแยกตัวประกอบของ 20 นะคะ นักเรียนคะ 20 คุณครูเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้ 2 แบบก็คือ 10 คูณ 2 และ 5 คูณ 4 แต่ทั้ง 10 คูณ 2 และ 5 คูณ 4 ยังไม่ใช่การแยกตัวประกอบของ 20 นะคะนักเรียน เพราะว่าทั้ง 10 และ 4 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ เรามาแยก 10 และ 4 ให้เป็นจำนวนเฉพาะกันนะคะนักเรียน นะคะ คุณครูแยกเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็น 10 คูณ 2 นะคะ ซึ่ง 10 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนจำนวนเฉพาะ 2 จำนวนที่คูณกันแล้วได้ 10 อะไรนะที่คูณกันแล้วได้ 10 ที่เป็นจำนวนเฉพาะ 5 คูณ 2 นั่นเองค่ะ หรือนักเรียนจะเขียน 2 คูณ 5 ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น 20 คุณครูเขียนใหม่ได้เป็น 5 คูณ 2 คูณ 2 เพราะฉะนั้น 5 คูณ 2 คูณ 2 เป็นการแยกตัวประกอบของ 20 นะคะ หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นจาก 5 คูณ 4 5 คูณ 4 ก็เป็น 20 เหมือนกัน แต่ 5 คูณ 4 ยังไม่ใช่การแยกตัวประกอบของ 20 นะคะ เพราะว่า 4 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะแยก 4 ให้เป็นจำนวนเฉพาะ 2 จำนวนคูณกัน ได้เป็น 2 คูณ 2 นะคะ เพราะนักเรียนจะสังเกตว่าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จะเขียนในรูปแบบเดียวกันเลย มี 5 1 ตัวและมี 2 2 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้น 5 คูณ 2 คูณ 2 หรือ 2 คูณ 2 คูณ 5 เป็นการแยกตัวประกอบของ 20 นะคะ เพราะว่าทั้ง 2 และ 5 เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ ดังนั้นการเขียน 20 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 5 เป็นการเขียน 20 ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ เราเรียกการเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะว่าการแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ และในการแยกตัวประกอบจะมีวิธีหลายวิธีนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูนำมายกตัวอย่างให้นักเรียนดู 2 วิธีด้วยกันนะคะ เริ่มจากวิธีที่ 1 ก็คือ การแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพต้นไม้หรือกิ่งไม้นะคะ เรามาแยกตัวประกอบของ 12 กันดูนะคะ อะไรหน้าที่คูณกันแล้วได้ 12 บ้าง คุณครูเริ่มจาก 6 คูณ 2 ก่อนนะคะ 6คูณ2เท่ากับ 12 นักเรียนจะสังเกตว่า 2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่ 6 ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราจะแยก 6 ให้เป็นจำนวนเฉพาะก่อนนะคะ 6 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนเฉพาะ 2 ตัวคูณกันแล้วได้ 6 ก็คือ 3คูณ2หรือ2คูณ3นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตว่าทุกจำนวนตอนนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ดังนั้น 12 เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ3นั่นเองค่ะ หรือ นักเรียนอาจจะเริ่มต้นจากการนำ3มาคูณกับ4ก่อนก็ได้นะคะ3คูณ4ก็เท่ากับ 12 เช่นเดียวกัน แต่ 4 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแยก 4 ให้เป็นจำนวนเฉพาะก่อน จำนวนเฉพาะ 2 จำนวนคูณกันแล้วได้ 4 ก็คือ2คูณ2นั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จะได้ตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ ก็คือมี 2 อยู่ 2 ตัวและมี 3 1 ตัว เพราะฉะนั้น 12 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ3ค่ะ หรือในการเขียนตัวเลขที่เหมือนกันในรูปการคูณซ้ำๆกันหลายๆ ครั้งนะคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า 12 จะแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2จะมี 2 คูณกันอยู่ 2 ตัว เพราะฉะนั้นเราจะเขียน 2 ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 2 ยกกำลัง 2 แล้วคูณด้วย 3 นั่นเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ 18 คุณครูจะแยกตัวประกอบของ 18 นะคะ โดยคุณครูเริ่มจากนำ 9 มาคูณกับ 2 นะคะ 9 คูณ 2 เป็น 18 นะคะ แต่ยังไม่ใช่การแยกตัวประกอบ เพราะ 9 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ แน่นอนค่ะ เรามาแยก 9 กันนะคะ จำนวนเฉพาะ 2 จำนวนคูณกันแล้วได้ 9 ก็คือ 3 คูณ 3 นะคะ เพราะฉะนั้น 18 แยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณ 3 คูณ 3 ค่ะ หรือ บางคนอาจจะเริ่มจาก 3 คูณ 6 หรือ 6 คูณ 3 ก่อนก็ได้นะคะ 3 คูณ 6 ก็เท่ากับ 18 เช่นเดียวกัน แต่ยังไม่ใช่การแยกตัวประกอบนะคะ เราก็จะแยก 6 กันต่อนะคะ เพราะ 6 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ แน่นอนค่ะว่า 6 เราแยกตัวประกอบได้เป็น 3 คูณ 2 นะคะ ทั้ง 3 และ 2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็จะแยกตัวประกอบได้เหมือนกันนะคะ 18 สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณ 3 คูณ 3 หรือนักเรียนจะเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 2 คูณ 3 ยกกำลัง 2 ก็ได้นะคะ เนื่องจากว่ามี 3 คูณกัน 2 ตัวนะคะ เราก็เลยเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 3 คูณ 2 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีที่2นะคะ ก็คือวิธีการตั้งหารหรือการหารสั้นนะคะ 12 นะคะ เรามาแยกตัวประกอบของ 12 กันดูค่ะ เนื่องจากว่า ตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะที่หาร 12 ได้ลงตัวนะคะ จะมี 2 และ 3 นะคะ นักเรียนสามารถนำ 2 มาหารก่อนก็ได้ หรือนักเรียนนำ 3 มาหารก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้คุณครูขอนำ 2 มาหารนะคะ 2 เท่าไรได้ 12 คะ 2 6 เป็น 12 นักเรียนจะสังเกตว่าผลลัพธ์คือ 6 แต่ 6 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหารต่อจนกว่าผลลัพธ์จะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะนักเรียน คุณครูจะนำจำนวนเฉพาะมาหาร 6 นักเรียนคิดว่าคุณครูจะเอาตัวไหนมาหารดีคะ นำ 2 มาหารก็ได้ หรือนำ 3 มาหารก็ได้นะคะ เพราะว่าทั้ง 2 และ 3 เป็นจำนวนเฉพาะ และก็เป็นจำนวนที่หาร 6 ได้ลงตัว แต่ในที่นี้คุณครูขอนำ 2 มาหารนะคะนักเรียน 2 เท่าไรได้ 6 คะ 2 3 เป็น 6 นักเรียนจะสังเกตว่าผลลัพธ์ตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 12 เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 นั่นเองค่ะ หรือเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 2 ยกกำลัง 2 คูณ 3 นั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งลองแยกตัวประกอบของ 24 กันดูค่ะนักเรียน 24 เป็นจำนวนคู่ คิดง่ายๆ นักเรียนจะเอา 2 หารก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า 2 จะหารจำนวนคู่ลงตัวนะคะ หรือนักเรียนจะนำ 3 มาหารก็ได้ เพราะ 3 ก็เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วก็เป็นจำนวนที่หาร 24 ได้ลงตัวค่ะ ในที่นี้คุณครูขอนำ 3 มาหารแล้วกันนะคะ 3 เท่าไรได้ 24 คะนักเรียน 3 8 24 8 เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ ยังไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหารต่อนะคะ เอ๊ะ จำนวนเฉพาะตัวไหนนะที่สามารถหาร 8 ได้ลงตัว แน่นอนค่ะ 8 เป็นจำนวนคู่นะคะ เราใช้ 2 หารนะคะ 2 เท่าไรได้ 8 2 4 เป็น 8 แต่ 4 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะอีก เพราะฉะนั้นเราหารต่อนะคะ อะไรคะจำนวนเฉพาะที่หาร 4 ได้ลงตัว แน่นอนคือ 2 นะคะ 2 เท่าไรได้ 4 2 2 เป็น 4 นักเรียนจะสังเกตว่าผลลัพธ์ตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 24 เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบได้เป็น 3 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 หรือนักเรียนจะนำ 2 ขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ สลับที่กันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้เป็น 3 คูณ 2 ยกกำลัง 3 นั่นเองค่ะ นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ 27 นักเรียนคิดว่าเราจะใช้จำนวนไหนมาหารดีคะ ถ้านำ2หารได้ไหมคะนักเรียน นักเรียนจะสังเกตว่าเรานำ2มาหารไม่ได้นะคะ เพราะว่า 27 ไม่ใช่จำนวนคู่นะคะ ถ้า 2 หารไม่ได้ขยับขึ้นมาเป็น 3 หาร 3 หาร 27 ลงตัวไหมคะ ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 3 หารนะคะ หลายคนถามคุณครูว่าคุณครู เราใช้ 9 หารได้ไหมคะ 9 หาร 27 ลงตัว แต่ 9 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นนำ 9 มาหารไม่ได้นะคะ คุณครูเริ่มจาก 3 หารก่อน 3 เท่าไรได้ 27 คะนักเรียน 3 9 27 นะคะ จะสังเกตว่า 9 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะหารต่อค่ะ แน่นอนค่ะ นำ 3 มาหารนะคะ 3 เท่าไรได้ 9 3 3 เป็น 9 นะคะ จะสังเกตว่าตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 27 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบได้เป็น 3 คูณ 3 คูณ 3 หรือเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 3 ยกกำลัง 3 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ จากการแยกตัวประกอบโดยวิธีการตั้งหารนะคะ เราจะมีหลักในการพิจารณาดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ถ้าจำนวนที่ให้มาเป็นจำนวนคู่ นักเรียนสามารถใช้ 2 หารได้เลยนะคะ เพราะ 2 เป็นจำนวนคู่และก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ถ้าเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 0 หรือ 5 แน่นอนค่ะว่า 5 หารลงตัวนักเรียนใช้ 5 หารได้เลยนะคะ เพราะ 5 ก็เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ หรือถ้าเป็นจำนวนคี่ ก็ให้นักเรียนใช้จำนวนคี่มาหารจำนวนเหล่านั้นนะคะ แต่อย่าลืมนะคะจำนวนคี่นั้นก็จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นทุกจำนวนนะคะที่นักเรียนนำมาหารจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ จากการแยกตัวประกอบที่เราเรียนกันมา นักเรียนลองช่วยคุณครูดูสิคะว่ามีข้อไหนบ้างที่เป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องนะคะ มาดูข้อแรกค่ะ 8 แยกตัวประกอบได้เป็น 4 คูณ 2 อันนี้ถูกไหมคะ ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะ 4 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ 12 แยกได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 หรือ 2 ยกกำลัง 2 คูณ 3 อันนี้ถูกไหมคะ 2 คูณ 2 เป็น 4 4 คูณ 3 เป็น 12 และทั้งหมดเป็นจำนวนเฉพาะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 3 15 แยกได้เป็น3คูณ5ก็ถูกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะทั้ง 3 และ 5 ก็เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ 25 แยกได้เป็น5คูณ5หรือ 5 ยกกำลัง2อันนี้ก็ถูกเช่นเดียวกันค่ะ 30 คุณครูแยกได้เป็น5คูณ6อันนี้นักเรียนคิดว่าถูกไหมคะ ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะ 6 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ 40 คุณครูเขียนได้เป็น1คูณ40 ข้อนี้ก็ผิดเช่นเดียวกันค่ะ เพราะทั้ง 1 และ 40 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปเรื่องการแยกตัวประกอบของจำนวนนับได้เป็น การแยกตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ ก็คือการเขียนจำนวนนับนั้นให้อยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้ลองทำใบงานนะคะ โดยสแกน QR Code หรือเข้าไปในลิงก์นี้นะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปทำใบงาน นักเรียนสามารถเข้าไปดูวิธีการส่งงานก่อนก็ได้นะคะ โดยสแกนผ่าน QR Code ฝั่งขวานี้ หรือเข้าไปในลิงก์นี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครู จะให้ความรู้นักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย